สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันสิบหก นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกุมลัคนากุมกันก่อนโดยจะมีดาวพุธดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธจะโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน สหัชชะใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนาะก็อาจจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะดูมีโอกาสแบบแนวโน้มทิศทางที่ น่าจะมีการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่มันอาจจะมีระยะห่างกันในช่วงจังหวะหนึ่งก็ดีนะครับหรือมีแบบ safe zone กันและกันก็จะดีหน่อยนะครับมีระยะห่างกันก็ดีด้วยเพราะว่าอย่างนี้ครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันเป็นดาวสองขั้วแปลว่าเรามักจะเจอนะครับคู่กรณีเจอเพื่อนเจอสังคมเจออะไรที่มันเป็นแบบในทางที่มันเป็นอีกอีกด้านหนึ่งของเราอะ เช่นเราอาจจะแบบเหมือนอ่ามีพฤติกรรมนิสัยที่เป็นแบบนี้สุดโต่งไปในทางนี้อีกเพื่อนก็จะมีอ่าพฤติกรรมหรือสังคมจะมีพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ยที่เอียงเอียงไปทางนี้อะไรแบบเนี้ยเลยทำให้เรากับเขาอะมีความรู้สึกที่มีความห่างกันในเรื่องของความคิดนะครับการตัดสินใจในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างมักจะมีความขัดแย้งกันคิดต่างเห็นต่างกันอุดมการณ์ไม่ตรงกันก็เลยมาปะทะกันแบบเนี้ยอาจจะเกิดความรู้สึกที่ดูอึดอัดดูน่าเบื่อดูไม่ไม่โอเคเลยอะเป็น toxic เนี่ยกับในเรื่องของ relationship ระหว่างเอ่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนเราอะไรประมาณเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเราไม่ชอบอะไรให้เราเก็บไว้ในใจแล้วถอยห่างออกจากความสัมพันธ์มาหนึ่งก้าวแล้วค่อยๆดูไปนะครับคืออยากจะบอกว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวสุดขั้วถ้าเราสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนทุกอย่างจบนะครับแตกหักกันอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราพยายามคิดหรือทำนะครับในทางที่อาจจะต้องแบบเอ่อถอย ไปก้าวหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่อึดอัดจนเกินไปมีระยะห่างกันนิดนึงจะดีกว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยโคจรกุมลักมาจากภพเรือนวินาศด้วยนะครับอาจจะทำให้ชาวกุมรู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวบาปเคราะห์ด้วยทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบว่าเครียดง่ายวิตกกังวลง่ายอึดอัดง่ายคิดอะไรทำอะไรไม่ได้ดังใจก็จะแบบ ปิดปาดเลยอะครับประมาณนั้นอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนาะก็ยังคงต้องระมัดระวังจริงๆอะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับบอกเลยว่ากรกฎาสิงหานุ่นนะครับบอกเลยว่าจะมารุมมาตุ้มกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่าเพิ่งเครียดไปใหญ่ ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปแล้วกันนะครับตอนนี้ดาวเกตเล็งลักด้วยเห็นไหมเกตมาเล็งกับดาวเสาร์ด้วยก็จะทำให้ชาวกุมรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกกวนใจสักนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็มีข้อดีตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพวินาศเนี่ยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า องค์เกณฑ์ให้กับชาวกุมนะครับมันแปลว่าในระยะยาวในสองปีครึ่งเนี้ยที่ดาวเสาร์ทับลักของชาวกุมเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของเอ่อความมั่นคงของชีวิตแต่มันต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงและต้องมาจากถิ่นแดนไกลต้องมาจากแบบ ที่ไม่ใช่แบบมาได้แบบปกติอะครับมันต้องมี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 ข้อแลกเปลี่ยนเพราะว่ามาจากทุสถานะเวลามากุมรักและเป็นดาวเสาร์ด้วยจะทำให้เราทุกข์ใจวิตกกังวลหน่อยเครียดหน่อยต้องวางแผนก่อนแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราวางแผนในระยะยาวนะครับ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตได้ค่อนข้างดีเลยเพราะผมเนี่ยเคยตอนตอนที่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับเคยเคยอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างปังมากๆเลยนะครับตอนที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยปังมากๆเลยนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าดีนะพลิกชีวิตเลยแต่ถ้ามันมันมีข้อเสียอยู่ก็คือความอึดอัดความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายความรู้สึกเอาจริงเอาจังหรือเซนซิทีฟเกินไปแบบนี้ครับดังนั้นเราก็ต้องแบบรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับตัวเองบ้างนะครับอย่ายึดติดเกินไปดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความยึดติดด้วยนะครับและเป็นดาวแห่งความกักขังด้วยเพราะมาจากภพวินาศของชาวกุมซะด้วยสินะครับวินาศแปลว่ากักขังถามว่าจะมีใครมากักขังเราเหรอไม่ใช่เราเนี่ยจะกักขังตัวเองอยู่ในความคิดอยู่ในทัศนคติอยู่ใน อะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เราคิดหรือมโนเองอะเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วมีดาวเกตกระตุ้นจาก ตรงข้ามอะมันจะทำให้เรายิ่งแบบคิดเยอะคิดมากเลยแล้วเราแบบเอาอะไรออกจากหัวไม่ได้สักทีอะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายังวนอยู่ในอ่างวนอยู่ในความรู้สึกนะครับเอาออกจากหัวไม่ได้มันติดอยู่กับภาพจำ อะไรแบบเนี้ยดังนั้นบอกเลยว่าเราอาจจะต้องพยายามระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับโอ้เท่าที่ดูนะครับจริงๆแล้วอะ ดวงตอนเนี้ยมันเป็นดวงที่อาจจะต้องระมัดระวังโดยมากเลยนะมักจะมีปัญหา หลายๆสิ่งเลยถ้าดูตามดวงดาวจริงๆแล้วอะแต่ผมไม่อยากพูดหรอกเพราะว่ามันจะ มันมันอาจจะทำให้บางคนเซนซิทีฟง่ายนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่ราศีกุมเป็นทุกราศีนะครับแต่หมายถึงว่าภาพดาวจรตรงเนี้ยมันเป็น ดาวครึ่งฟ้านะเออมันเป็นดาวครึ่งฟ้านะครับมันก็อาจจะแบบมีปัญหาตรงนี้นิดนึงเนาะอืมก็ไม่เป็นไรครับมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นมาได้แต่ถ้าเรารู้จักมีสติกับการรับมือมันก็อาจจะแบบพอ ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับอย่าเถนตรงเกินไปอย่ายึดติดเกินไปอย่า มานะทิฏฐิเกินไปนะครับให้เราพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายึดติดอะไรเลยแล้วคุณจะทุกข์น้อยลงนะครับสำหรับชาวกุมอันนี้ให้ keyword เล็กๆไว้นะครับอย่ายึดติดอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้พอยึดติดไปทั้งดีทั้งร้ายคุณจะคุณจะแบบ เขาเรียกไงดีล่ะจะเสียศูนย์นะเอาง่ายๆนะครับเราก็จะจิตตกเกินไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องปล่อยวางนะครับเนาะคนเรามันไม่มีทางที่จะแบบสุขได้ตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีทางที่จะทุกข์ตลอดชีวิต ถ้าเราสุขให้เรารู้รู้ไว้เลยนะว่าความทุกข์อ่ะมันมันจ่ออยู่หลังเราแล้วนะครับแต่เรายังมองไม่เห็นเพราะเรากำลังมองเห็นความสุขอยู่เพราะในปัจจุบันมันคือความสุขอยู่แต่อนาคตเราอาจจะทุกข์ได้ดังนั้นให้เรารู้ไว้เลยว่าถ้าเราสุข ความทุกข์กำลังจะมาเยือนแต่ถ้าเราทุกข์ให้เรารู้ไว้เลยว่าสุขมันกำลังจะมาเยือนเช่นกันให้คุณอดทนนะครับสำหรับชาวกุม ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินอิทธิพลการเงินสำหรับชาวกุมนะครับคือราศีมีนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรนะครับอย่างที่บอกว่าโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยแหละนะครับร่วมกลุ่มกับดาวราหู อ่าก็อยากอยากจะบอกอีกเหมือนเดิมว่าอย่าเพิ่งให้คนอื่นยืมเงินเนาะไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาอุปสรรคนะครับเกิดหนี้สินอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจวิตกกังวลนะได้ครึ่งเสียครึ่งประมาณนี้เลยนะครับคือเขาอาจจะคืนเราครึ่งหนึ่งก็ได้แต่เราอาจจะเสียไปอีกครึ่งหนึ่งอันนี้ต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเองนะครับถ้าคุณจะให้คนอื่นยืมเนาะอันนี้ก็นั่นแหละตามนั้นส่วนการเงินถ้าใครทำงานในเรื่องของ part ธุรกิจนะครับโอเคถ้าเรามีสติความคิดมีชั้นเชิงกับการลงทุนเราอาจจะแบบคร่ำหวอดกับการลงทุนมานานโอเคอันเนี้ยก็พอได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเป็นมือใหม่นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ รายได้ของคุณจะได้ครึ่งเสียครึ่งหรืออาจจะได้แต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเก่งสุดก็ก็ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่ก็ยังมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จเพราะดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคแต่มีดาวราหูขัดอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ ตัวชาวกลุ่มลัคนากุมภ์ก็อาจจะต้องแบบมีในเรื่องของการส่วนแบ่งหรือแบบ อะไรที่มันได้แต่มันก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรหารครึ่งออกไปนะครับได้ดีสุดคือได้การเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งอ่ะเออประมาณนี้เลยนะครับนี่คือดีสุดแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแย่หน่อยก็คือเช่นลงทุนไปร้อยหนึ่งอาจจะเสียห้าสิบได้ห้าสิบแล้วยังต้องมาแบ่งเรื่องการเงินอีกอย่างอื่นอีกอันนี้ก็ต้องนั่นแหละจัดสรรการเงินทำ money management นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีอิทธิพลของดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นคู่มิตรกันอยู่ในเรือนอลิเนาะเอ่อก็อาจจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังสามารถมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่เราก็ต้องวิ่งเต้นก่อนนะเราถึงจะมีคนมาช่วยเหลือเราได้ดาวอังคารนะครับกับดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอลิก็อาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะครับแล้วรออีกนิดนึงในช่วงสามสิบมิถุนายนนะครับดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายนะครับสามสิบมิถุนาทั้งคู่เลยย้ายลงมาที่ราศีสิงห์จะเป็นตำแหน่งเล็งกับลัคนามันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับนะให้ชาวกุมลัคนากุมยังคงต้องระมัดระวังในช่วงนี้แล้วก็ช่วงหน้าอยู่พอสมควรนะครับ สง-สังเกตดูว่ามันไม่มีอะไรดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ไม่มีอะไรเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็มีทั้งดีและเสียมาคนเรามันก็แบบนี้แหละว่าเราจะดีหรือร้ายมันขึ้นอยู่กับว่าดวงดาวเขาเตือนเราอย่าไปทำในสิ่งที่มันร้ายถ้าดวงดาวเขาเตือนว่าดีให้เรารีบทำมันจะได้ดีอย่างที่ดวงดาวบอกสักทีประมาณนี้นะครับนี่คือประโยชน์ของการดูดวงไม่ใช่แบบจะมาเอาดีมาเอาร้ายเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันมัน คือพูดง่ายๆ คือพูดเหมือนไม่มีประโยชน์เลยอะครับจะเอาดีหรือเอาร้ายอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่มีมันไม่มีหลักสูตรแบบแบบ เขาเรียกว่าแบบนั้นเขาเรียกว่ายัดเยียดนะยัดเยียดความไม่ดีเข้าไปยัดเยียดความร้ายเข้าไปหรือยัดเยียดความดีเข้าไปมันไม่ใช่อ่ะมนุษย์ของเราอ่ะมันเลือกปฏิบัติได้กรรมมันคือสิ่งที่คุณกระทำคุณกระทำดีตามดวงชะตาที่บอกคุณจะได้ดีเหมือนกับที่ดวงบอกแต่ถ้าคุณทำร้ายแบบนะครับอะไรที่มันร้ายๆกับเราไปทำเนี่ยอะไรที่เราเตือนแต่คุณกลับทำเนี่ยมันก็จะร้ายตามดวงนั่นคือประโยชน์ของการดูดวงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานบ้างอิทธิพลการงานนะครับคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในเรือนอลิในช่วงแรกอย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะยังมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีมิตรอุปถัมภ์พาให้คุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณได้เพื่อนดีคุณจะมีมิตรสหายคอยสนับสนุนและส่งเสริมไปในทิศทางที่ดี ตกทุกข์ได้ยากก็จะมีมิตรนะครับเสน่หามาช่วยเหลือมาสนับสนุนให้กับตัวคุณเองเนาะอะไรมันก็จะเป็นแบบสิ่งที่ดีอ่ะเพราะช่วงเนี้ยปัญหาอุปสรรคมันอาจจะเกิดแต่คุณก็จะมีตัวช่วยมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาแบบแบ่งเบาภาระหรือมาแนะนำมา guideline ให้กับตัวคุณทำให้เราสามารถคลี่คลายสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเห็นไหมมันมีทางที่ดีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามีแต่แย่อย่างเดียวนะครับมันก็มีทางที่ดีมั่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเพราะมีคนช่วยเหลืออุปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงหรือว่าช่วย guideline ให้กับตัวคุณอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานก็พยายามอย่ากดดันเกินไปอะไรที่มันเป็นปัญหาความเครียดความวิตกความกังวลปล่อยวาง รู้ว่าทำยากแต่ก็ต้องทำเพราะมันเป็นทางเดียวที่คุณจะรอดได้นะครับแล้วก็พยายามแบบอย่าไปติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากเกินไปถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราเพราะเราจะมีปัญหาความกดดันความเครียดนะครับเข้ามาสู่ตัวคุณเองได้มันอาจจะมีคนที่แบบไม่ชอบเราบ้างแหละมีคนที่แบบหมั่นไส้เราบ้างแหละประมาณนี้นะครับเออหรือบางคนอาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะครับเพราะว่าดาววินาศกุมลักษ์เป็นเอ่อ องค์เกณฑ์เนี่ยมันจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลหรือได้ดีจากการเปลี่ยนแปลงได้ดีจาก ต่างประเทศนะครับหรือการโยกย้ายจะดีนะครับสำหรับชาวกุมเนาะก็โอเคไม่เป็นไรครับถึงแม้มันก็ยังมีทางรอดที่ดีได้คุณก็แค่ต้องเลือกปฏิบัติในทิศทางที่ถูกต้องตามดวงแล้วกันนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะโอ้โหเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยความรักกับดีเนาะ อืมชาวกุมลัคนากุมยินดีด้วยนะครับได้ความรักความสัมพันธ์เป็นราชาโชคถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวดาวพุธก็จะโคจรมาเป็นปุตตะทับอีก แต่จะมาจากเรือนมรณะด้วยอาจจะเป็นคนแดนไกลสำหรับใครโสดจะได้คนแดนไกลนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะดูดีมีเสน่ห์นะครับเป็นอาจจะเป็นคนในราชการอะไรประมาณนี้ได้นะที่จะมาติดต่อมาสื่อสารมาชอบเรามาติดต่อกับเราและเป็นคนที่อายุน้อยกว่าสำหรับใครที่โสดส่วนใครที่แบบมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะทำให้ความสุขความสมหวังความรักความสัมพันธ์ดีกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์นะมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความรักความสัมพันธ์ความชื่นมื่นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะประมาณนี้เลยนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นชาวกุมลัคนากุมก็พยายามกอบโกยนะครับความรักความสัมพันธ์เอาไว้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราดีนะครับความรักเนี่ยไปในทิศทางที่ดีแต่พยายามอย่ากดดันอย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวลจนเกินไปอย่าเรียกร้องจนเกินไปนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ยังกุมกับลัคนาของคุณอยู่ยังมีความรู้สึกที่กดดันบ้างนะครับเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูต้องระมัดระวังอยู่บ้างพอสมควรแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าความรักความสัมพันธ์ไปในทางทางที่ดีขึ้นถ้าเราพยายามมีเหตุและมีผลแล้วพยายามคุยกันด้วย สติกับความรักความสัมพันธ์นะครับที่ไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปเนาะเพราะถ้าเกิดมีอารมณ์ความรู้สึกบางทีก็อาจจะมีปัญหากันถึงขั้นต้องจบและเลิกลากันได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังมันเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับจะดีก็ได้จะร้ายก็ได้อยู่ที่พฤติกรรมของคุณทำไปในทางเวใดนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ